สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวเรามาเที่ยวรีสอร์ทแถวแก่งกระจานกันนะครับ เรามาเที่ยวที่ไหนนะน้องติน
ดีอะไรนะดี
The Tree
อ๋อ
Riverside
The Tree
รีสอร์ทแก่งกระจานใช่หรือเปล่าใช่สิ The Tree เนี่ย The Tree Riverside Resort แก่งกระจานใช่ครับผมเราลองผ่านจองผ่าน Agoda มาแบบว่าด่วนๆเลยจองปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับเห็นในนั้นเขียนว่า5ดาว ไม่รู้จะ5ดาวอย่างไรลองมาดูกันแบบธรรมชาติสุดวันนี้เรามาฝนตกด้วยฮะมันเขียน5ดาวเลยกดดูสิมันเขียนว่า5ดาว โอเคไปดูกันดีกว่าครับผม ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยเราอยู่พูลวิลล่าด้วย อยู่วิลล่าไปเข้าไป
เป็นการ์ดนะครับ
ครับผมคร
ครับผมัภายในห้องจะมีโทรศัพท์นะครับกด0นะครับจะติดต่อทางล็อบบี้นะครับวันนี้
บ
room service จะอยู่ถึง3 ทุ่มนะครับแล้วก็ห้องอาหารจะปิด last order ที่1 ทุ่มนะครับ
แล้ว มาครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องพักแล้วเราจองมาเป็นวิลล่านะครับผมราคาก็อยู่ประมาณสักถ้าตามในเว็บ อยู่ที่ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับผมถ้า search จากในเว็บไซต์นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าด้านในเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวให้น้องตีนแนะนำห้องดีกว่ามีอะไรบ้างนอกจากเตียงแล้วตรงนี้อะไรนี่ มินิบาร์มีกาแฟชุดกาแฟให้ตู้เย็น
ตู้เย็นไม่มีอะไร
ว่างเปล่าไป
แล้วอันนี้กดศูนย์กดศูนย์จะคุยกับพี่
โทรศัพท์โอเค
คุยอะไรนะล็อบบี้เหรอ
คุยกับพี่ล็อบบี้เขาไปดูห้องน้ำดีกว่าไปโอ้โหทีวีใหญ่อะแต่เรายังไม่ได้เปิดทีวีไปห้องน้ำมีอะไรไม่รู้เนี่ยเร็ว
โอเค
โอ้ห้องน้ำเป็นชักโครกนะครับผมแล้วก็โอ้ยดูดีอ่ะดูดี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอาบน้ำอย่างเดียวใช่ไหมโอเค ทางนี้ครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ออกมานอกห้อง เดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆของโรงแรมเล็กๆน้อยๆนะ ใช่ไหมให้เราก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกกันถูกต้องไหมนะน้องเตน
ทำไมไม่กินข้างใน
ฮะ
ทำไมไม่กินข้างใน
เห็นว่าร้านแถวเนี้ยมีอยู่ร้านหนึ่งที่มันเด็ดมากๆเลย
ได้ใกล้ๆ
เราก็เลยอยากจะลองไปชิมดู ฮะชอบไหมห้องที่นี่ โอ้ยสระว่ายน้ำเดี๋ยวถ้ากลับมาเร็วๆนะเราจะมาเล่นน้ำที่นี่กันโอเคป่ะ
เล่นน้ำเลย นะคะดูน้ำได้เลย
ส่วนตรงที่เราพักเมื่อกี้มันจะเป็นวิลล่าใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีเป็นห้องห้องอย่างนี้ด้วย นี่น้องเตน ตอนแรกเราจะจองอย่างนี้แล้วพ่อจะจองอย่างนี้ให้อยู่แล้ว แต่เนี่ยเราเพิ่มเงินนิดเดียว ก็ได้วิลล่าแล้ว เป็นส่วนตัวมาก
ซึ่งจริงๆ
ๆฮะ
เราไม่รู้หรอกว่าเราได้วิลล่า
โอเค <laughs> แต่ว่าวันนี้เห็นว่ามีไม่กี่ห้องเองอะโอ้ยยังสบายอะโอ้ย สุดยอด ฟิตเนสฟิตเนสอยู่ตรงนี้ ฟิตเนสอยู่ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสเนาะ แล้วก็ติดแม่น้ำ เดี๋ยวมีโอกาสจะเดินไปแถวๆแม่น้ำ โอเค นี่อะไรวะเนี่ยห้องประชุมเหรอ น่าจะใช่ นะ ห้องประชุม อ้าว แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงริมแม่น้ำใช่ไหมโหบรรยากาศสุดยอดเลยดูดิ
นี่คือบ้านตะลือ
เนี่ ยดูดิ โหน้ำกำลังขึ้นเลยใช่ไหม
นี่คือบ้านตะลือ
อะไรบ้านตะลือ
เนี่ยตะลือตกบ้าน
ไหนดูดิ อะไรตะลือตกบ้านวะ อ๋อไม่ใช่ เขาไว้ดูวิวโอ้ตายแล้ว